เลี้ยวไปหาอาจารย์อารักษ์ก่อนอาจารย์อารักษ์มองยังไงครับสำหรับกรณีที่เป็นผลกระทบอันเนื่องมาจากที่คุณเศรษฐาไม่ได้ไปต่อ ตายทางการเมืองไปเรียบร้อยแล้วนะครับด้วยคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ มันจะมี side effect กับกับชีวิตปากท้องกันยังไงนะอาจารย์
ก็มาตรการที่คิดว่าจะทำหรือทำไปแล้วแต่ยังไม่
อืมคือคือกลางๆเนาะ
ไม่ได้ไม่ได้ไปเท่าไหร่อย่างเงี้ยมันก็จะสะดุดนะครับอ่าเพราะถือว่าก็ก็หมดละที่เหลือรัฐมนตรีที่เหลืออยู่ก็ทำได้แค่รักษาการ
ครับ อืมฮึ
นะครับ
อืม
ซึ่งถ้า ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงวันศุกร์นี้มีประชุมแล้วก็มีการเลือกนายกนะครับ
ครับ
แล้วก็จบสามารถจบได้เอางี้ก็แล้วกันนะครับ
อืมอืม
อ่าเพราะว่ามันก็ควรจะต้องจบเพราะว่างวดนี้เป็นการเลือกนายกจากสสอย่างเดียวถูกไหมครับ
ครับ อ่าสวไม่ยุ่ง
จะไม่มีใครมาทำอ่าจะไม่มีใครมาทำให้มันมันปั่นป่วนไปละตอนนี้นะครับอ่าอันนี้ก็ก็น่าจะจบได้ในในในสภานะครับซึ่ง
อ่า ครับ อืม
ก็คิดว่าก็คงจะมีการเสนอมีการลงมติกันอะไรกันนะครับอ่าก็จะมีคนที่มีอ่าชื่อที่อยู่ในข่ายที่จะเป็นได้ตามกฎหมายก่อนก็มีอยู่เจ็ดคนมั้งครับนะครับ
อืมอืม ครับ
อ่าแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็มองกันว่าก็น่าจะเหลืออยู่แค่อ่า พรรคร่วมรัฐบาลสัก สองถึงสาม พรรคเท่านั้นเองที่ที่จะได้ขึ้นมานะครับในระยะสั้นๆแบบนี้ก็ต้องยอมรับว่าคืนนี้คงฝุ่นตลบ
อืมอืม ครับ อ่า
นะเห็นว่ามีเรียกเข้าบ้านแล้วนี่ครับพี่ตอนนี้
อ่าฮะ ครับ
ครับมีเรียกเข้าบ้าน
บ้านบ้านไหนบ้างก็ไม่รู้นะอาจารย์
ใช่มีเรียกเข้าบ้านแล้วนะมีเรียกเข้าบ้านเชิญเข้าบ้านก็ก็แสดงว่าก็วิ่งกันฝุ่นตลบแล้วก็มีการเรียกเร่งด่วนมาในวัน
ครับ อ่าฮะ อืม
ศุกร์นี้ก็แสดงว่าก็ก็อยากจะเซ็ตเทิลอยากจะทำอะไรให้มันรวดเร็วนะครับอ่าเพราะว่าพอเลือกได้แล้วเนี่ยกว่าที่จะอ่าดำเนินการได้เนี่ยก็ต้องมีอ่า
อ่าฮะ
อ่าต้องโปรดเกล้าก่อนใช่ไหมครับครับมีแล้วนะครับโปรดเกล้าเสร็จปุ๊บก็ต้องมาฟอร์มคณะรัฐมนตรี
ใช่ ใช่ ครับ อ่า
นะครับฟอร์มรัฐมนตรีได้เสร็จอะไรเสร็จนี่ก็ต้อง
ครับ อืมฮึ
มีการแต่งตั้งกันใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ครับ แต่งตั้งกันโดยนายกเนี่ยนะครับหลังจากนั้นก็ต้องมาเขียน
อืมฮึ นโยบายแถลงนโยบาย
นโยบาย แล้วก็ต้องมีการแถลงนโยบายอะไรอย่างเงี้ยนั่นมีขั้นตอน
ครับ อ่า
อะไรของเขาอยู่จนกว่าจะทำงานได้นะครับถ้าโชคดีได้กลุ่มคือกลุ่มเนี่ยกลุ่มเดิมอยู่แล้วนะครับ
อ่าฮะ ครับ
ผมคิดว่าคงกลุ่มเนี่ยคงไม่แตกแถวนะฮะกลุ่มนี้ก็เป็นอะไรที่อะไรที่อ่า
อืม
รู้กันอยู่ใครอยากทำอะไรเอางี้กันเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับอ่า
ครับ
รัฐบาลที่แล้วซึ่งผมเรียกว่ารัฐบาลทุลักทุเล cabinet เนี่ยนะครับ ทุลักทุเล cabinet เนี่ยก็หมายความว่าอ่า อ่าอะไรที่ตัวเองบอกไว้ตอนหาเสียงเนี่ย ไม่ได้ทำนะฮะทำไม่หมด
ครับ
แต่สิ่งที่มาทำเนี่ยไม่ได้หาเสียงไว้
อ่า
เออหลายอันน่ะเช่นอะไรแลนด์แลนด์บริดจ์อย่างเงี้ยก็ไม่ได้หาเสียง
แลนบิดเออ
เออ entertainment complex นี่ก็ไม่ได้หาเสียงนะครับมาตรการช่วยเหลือหนี้นอกระบบเนี่ยก็ไม่ได้หาเสียงนะครับไม่มีใครหาเสียงเรื่องการปรับหนี้หรือว่าทั้งนอกระบบในระบบนู่นนี่นั่นเลยไม่มีเลยนะครับมีแต่จะใส่กองทุนแสนล้านห้าแสนล้านนู่นนี่นั่นไปแต่ก็ไม่ได้มีอะไรก็
ครับ อ่า ใช่ ใช่ เออ ฮะ
ถ้าเขาระลึกได้นิดนึงนะครับแล้วก็อาจจะ พิจารณาว่าเออที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มาปรับปรุงนโยบายให้มันเป็นไปตาม ที่มันควรจะเป็น